สวัสดีครับพบกับ FC Mobile กันอีกเช่นเคยครับ และแพ็คที่เป็นข้อเสนอพิเศษนะครับที่เข้ามาของ กิจกรรมของ week นี้นะครับเป็น FC Point นะครับผมอยู่ที่ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นหกพัน FC Point นะครับซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะพอดีพอดีนะครับในเรื่องของการเปิด กัปตัน เป็นแพ็คกัปตันเลยนะครับ แต่ว่าเราจะไม่เปิดครับ เราจะเติมแล้วก็เราจะไปลุ้นนักเตะที่จะได้ฟรีนั่นเองครับไปดูกันหน่อยครับว่าวันนี้เราจะดวงดีหรือดวงเกลือนั่นเองครับ ว่าแล้วไปชมกันเลยดีกว่าครับไป
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับมีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนถูกและดีต้องที่ DubbleP เลยครับ
สำหรับน้องๆท่านไหนที่สมัครสมาชิกช่อง POPPED นะฮะพี่ป๊อปก็จะมีแนะนำวิธีการคำนวณการหาเงินในเกมใหม่ๆนะครับมาให้เราได้หาเงินในเกมกันเลยนะครับนะก็รับไปเลยครับคลิกเกมกำไรนะครับในเกมหนึ่งคลิปต่อสัปดาห์นะครับแล้วก็ในส่วนของน้องชายที่น่ารักครับรับไปเลยครับสองคลิปต่อสัปดาห์นะครับหาเงินในเกมกันดีกว่านะครับนะการเติมเกมก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะใช้เงินในชีวิตจริงนะครับดังนั้นการหาเงินในเกมมาใช้จ่ายเองดีกว่านะครับแล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ ก็จะเห็นว่าตรง FC ตรงนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน แล้วนะครับอืม ก็ด้วยความที่ ร้าน DubbleP นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ ประมาณนี้ครับผมเติมจากกับร้านนะจาก หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับได้ หนึ่งหมื่นหกพัน FC นะครับซึ่งเราเติมไว้เพื่อที่จะมาเปิดตรงนี้ครับมันจะ เขาเขาเรียกว่าถ้าทำยอดได้ถึงถ้าเติมยอดอ่าถ้าเติมยอด ถึง จุดจุดหนึ่งนะครับ อ่าตรงนี้แหละโบนัสถล่มทลายนะครับใช้แต้ม FC เพื่อรับรางวัลนะครับผมซึ่งเราก็เติมไปพอสมควรนะ ก็เติมมาอยู่ที่นั่นมันจะอยู่ที่จุดสิ้นสุดตรงนี้นะครับผมได้หนึ่งร้อยเจ็ดถึงหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับ มันก็จะขาดอยู่สองแพ็คนี้นะครับใครที่ไม่ได้แบบซีเรียสมากว่าเฮ้ยจะต้องเอาแบบสุดยอดกัปตันอะไรเงี้ยก็เติมแค่ตรงนี้ก็ได้แล้วก็เดี๋ยวไปลุ้นอ่ากิจกรรม อ่ากิจกรรมหน้าก็ได้ครับเติมเติมตุนไว้ก่อนนะครับแล้วก็มาลุ้นตรงนี้เอานะ ซึ่งก็เป็นแพ็คที่อ่าไม่สามารถขายได้นะแต่มันก็มีโอกาสที่จะออกหนึ่งร้อยสิบเอ็ด อยู่เหมือนกันฮะ เผื่อจะเอาไปใช้งานนะครับอ่ะว่าไปแล้ว อันนี้คือ ขอให้ได้เติมหนึ่ง FC Point นะครับได้มาแล้วสองล้านกับเพชรห้าร้อยนะครับผม เติมสิบห้าบาทก็ได้แพ็คนี้เอา เดี๋ยวนะ นี่คืออะไร เดี๋ยวก่อน เติมแล้วนี่ ยังไงใช้แต้มเฮ้ย เดี๋ยว เติมไม่พอนี่มันต้องเปิดต้องใช้ด้วยเหรอ โอ้โห ไอ้ยะ ต้องใช้ด้วย เอาว่ะ ต้องใช้ด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเติมอย่างเดียวนะทุกคนนะ เข้าใจผิดนะ เฮ้ย มันต้องใช้ด้วยว่า ใช้อยู่ที่หมื่น โอ้โห ต้องเปิด ต้องเปิด ดังนั้นสิ่งที่เราจะเปิดนะครับ ก็คงจะเปิดแพ็ค แพ็คที่มันขายได้แหละนะครับ แพ็คที่มันการันตีตัว อ่า ตัวขายได้นะ ถามว่าตรงพวกนี้เป็นไงบ้างนะครับ มันขายไม่ได้ไง ตรงนี้นะครับ มันก็ได้อยู่ คือคือพูดง่ายๆนะ มันก็ใช้ หนึ่งหมื่นหกพัน นี่แหละนะครับ ก็ได้ตรงนี้เลยนะครับ ได้ตัวนี้เลยนะ ซึ่งก็เป็นการสุ่มเหมือนเดิมนะครับ อ่า สุ่มด้วยหนึ่งในสามนะครับ ดังนั้นวันนี้เดี๋ยวเราไปเปิดตรงนี้แล้วกัน โอ้โห นึกว่าจะแบบกะว่าจะเติมตุนชิวๆหน่อย ไม่ได้เลยว่ะ โดนดักทางไว้ก่อนครับ อี เอ <laughs> แม่ไก่จะเติมตุนซะหน่อยนะอ่ะ ถ้างั้นก็คงจะต้องเปิดแพ็คนี้แหละนะครับ คงต้องเปิดแพ็คนี้แหละนะครับ มา ไปกันฮะ สิบ เดี๋ยวนะ ไปดูสต็อกนิดนึงนะ ว่านักเตะเรามัน มันมีพื้นที่พอจะให้นักเตะใหม่อีก แปดสิบ ชุดมาหรือเปล่านะ เก้าร้อยสามสิบ อันน่าจะพออยู่นะครับ มา ไปดูกันสิ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ บาทของเราวันนี้นะครับ จะหายว่าไปแล้วนะครับผม โอ้โห กะว่าแบบ เฮ้ย เติม FC Mobile เอฟ ซี Point หน่อย แล้วเอาไว้ตุนใช้ไม่ได้นะทุกคน <laughs> มันต้องใช้ด้วยอ่ะ มา สุดท้ายแล้วก็คงจะต้องเปิดแพ็คนี้แหละนะครับ ไปฮะ ขอสามแสงเลย แพ็คนี้ สามแสงไปเลย สอง แต่ไม่ค่อยถูกกับเลขคี่ อ่ะ เลขคู่แล้วกันนะครับ มา สองแสง มา กดตรงคำว่ากลับก่อนแล้วกันนะครับ เพราะถ้าเรากดคำว่าตันนี่มันคือจะตันเลยนะ อือหือ นี่คือดีสุดแล้วเหรอ เฮ้ย ร้อยสี่ สามสิบหกล้านอยู่นะ ปุ้งปัง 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 เฮ้ย ก็คือมันการันตีว่าขั้นต่ำๆเนี่ย สิบห้าล้านแน่นอนครับ เราเอาไปย่อยอีกทีหนึ่งนะ พวกนี้นะ พวกนี้เอาไปย่อยนะครับ แต่ตัวนี้ได้ราคาอยู่ อ่า อย่างน้อยมีแพ็คหนึ่งที่ได้ราคา สามสิบหกล้านนะครับ เฮ้ย เปิดได้สองครั้งเหรอ เฮ้ย มีโอกาสได้อะไรด้วยนะครับ กดเลยเหรอ เดี๋ยวให้กดแล้วกัน มา สิบที่สองนะครับ สิบแรกผ่านไปนะครับ ได้เงินมาประมาณสัก อ่า ร้อยแปดสิบล้านแล้วกัน ตีกลมๆนะ ร้อยแปดสิบล้าน เพราะตัวนั้นมัน สามสิบกว่าล้านนะครับ สามสิบล้าน หากลบกับนี้ก็ สามสิบหกล้าน สามสิบล้านแหละ มา อ่ะไม่รู้เหมือนกันแสงที่เท่าไหร่ไม่รู้อ่ะแสงต่อไปแสงต่อไป กดคำว่าตันแล้วกันนะครับเผื่อว่ามันจะเป็นตันที่คำว่าร้อยสิบเอ็ดนะครับผม อืมมาเลย นี่ไง walk มาแล้วโอ้ T O T Y เหรอ ซี บี มาควินยอสครับทุกคน มาควินยอสหนึ่งร้อยสองเหมือนจะดีใจทำไมวะเนี่ย สิบเจ็ดล้านแน่เฮ้ยสิบหก สิบเจ็ดล้านอืม โอเคโอ้ยมันได้พวกนี้ด้วยนะ ได้พวกนี้ด้วยนะครับเฮ้ยเบคเคนบาวเออร์ก็ห้าล้านอันนี้ก็สิบล้านนะ เฮ้ยพวกนี้มันก็ได้อยู่นะนี่เดี๋ยวเดี๋ยวให้นับให้ดูนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนี่คือพวกการันตีว่าสิบห้าล้านเป็นอย่างต่ำนะอ่าตรงนี้คือ ของแถมเพิ่มพิเศษนะครับผมอ่ะ แพ็คที่ยี่สิบไปแล้วนะครับ แพ็คที่สามสิบนะครับ ตรงนี้จนกว่ามันจะถึงแปดสิบนะ เอาหน่อย โอ้สี่แสงไม่ค่อย work เลย อ่าถ้างั้นตัดตัดมาเหลือที่สามแสงแล้วกันครับ สามแสงแล้วกันอ่ะอันนี้ไม่รู้แสงที่อะไหรอ่ะถือว่าเป็นแสงที่หนึ่งแล้วกันนะ สองมา กดคำว่าอะไรดี อี เอ แล้วกันอ่ะกดคำว่า อี เอ walk หน่อย โอ้โห พีชบีดว่ะ พีชบีดก็มา อาร์ บี ดอทมูน โอ้โหร้อยสี่ ไลเซน เอ้ยได้อยู่นะ แพ็คนี้ไม่เกลือเท่าไหร่นะครับ ยี่สิบสามสิบแต่มันต้องสักหลักพันล้านได้ไหม แบบนี้มันก็ยังแบบไม่ค่อยไม่ค่อยเยอะนะ อ่าเดี๋ยวกดถึงครึ่งหนึ่งนะครับแล้วเราก็ไปเช็คดู ว่าสต็อกของเรามันจะเต็มหรือยังนะ มาฮะ แพ็คที่สี่สิบนะครับ แหมกดตรงไหนก็ไม่ดีเฮ้ยแต่เมื่อกี้ก็โอเคนะ อย่างน้อยก็ไม่สิบห้าล้านทุกทุกตัว อย่างน้อยก็ยี่สิบสามสิบล้านอยู่นะเมื่อกี้นี้น่ะ ขายได้อยู่ได้อยู่ เอาหน่อยเอาหน่อย เอาหน่อยเอาหน่อยอ่ะแสงต่อไปแสงต่อไป แสงต่อไปนะ เอฟ ซี เลยไปกดคำว่า เอฟ ซี โอ้โหไม่วอลครับทุกคน เกลือจัดเลยแพ็คนี้สิบห้าล้านหมดเลย <laughs> แต่อันนี้ได้มาอยู่นะสิบล้านอ่าโอเค โอ้ย เมื่อกี้อย่างเกลือเลยนะทุกคน มาดูซิตรงนี้ จะเต็มยัง หนึ่งพัน เฮ้ย พอได้ พอได้ แสดงว่าแพ็คนี้ ไม่ทำให้ สต็อกเต็ม เอาหน่อย เอาหน่อย แพ็คที่ห้าสิบนะครับ แพ็คที่ห้าสิบ แพ็คที่ห้าสิบ มา แสงต่อไป แสงต่อไป ตรงกลาง ตรงกลาง ขอบ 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 ขอบลุงตรงนี้ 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 สามแสนครึ่ง นี่ สามแสนครึ่งไปเลย วอล์กเลย เออ กินใหม่เลย โอ้โห สงกรานต์ว่ะ โมร็อกโก ซี เอ เอ็ม เลสเตอร์ ใครวะเนี่ย โอ้โห ใครวะเนี่ย ราคาเท่าไหร่ สิบห้าจุดสอง ล้านก็ ก็ได้ <laughs> จะวอล์กเพื่ออะไรเนี่ย โอ้ย อ่า โอเค โอเค สอง สี่ หก แปด สิบ หืม ได้แค่ฮาเลนมาเพิ่มนิดหน่อยนะฮะ ห้าสิบแล้วนะ มาแพ็คที่หกสิบครับ โอ้ ถือว่าราคามัน อ่ะ การันตี พันสองร้อย ล้านแหละนะครับ ได้แน่ๆ พันสองร้อย ล้านนะครับ แต่ขอแบบแพงๆ โบ๊ะๆ แพงๆเลย เป็นกิจนี้เลยได้ไหม ขอกิจนี้เถอะนะ ร้อยสิบ ขึ้นไป ร้อยสิบ ขึ้นไปนะครับ แพ็คนี้ กิจกัปตันมาสักหน่อยสิ ไหนบอกว่ามีโอกาสที่มี กัปตันออกมาล่ะ ไม่เห็นจะมีเลย เฮ้ย ที โอ ที เอส ว่ะ โอ้โห ใครวะเนี่ย โอ้โห ใครวะ ร้อยสาม เฟอร์นันเดสนะครับผม สิบเก้า ล้านก็ วอล์กด้วยเหรอ สอง สี่ หก แปด สิบ อ่ะ ได้ตัวนี้มาอีก เพิ่มเติมมานิดหน่อยนะครับ ปะทูไหนไหนไหนขอดูดิ พวกนี้มันได้แค่นี้ เดี๋ยว ไหนบอกว่ามันมีโอกาสที่จะได้นักเตะ ไหนบอกว่ามีโอกาสที่จะได้นักเตะเหล่านี้ที่เป็นไปไม่ได้ไง ไม่เห็นจะออกมาเลย โอ้โห กี่เปอร์เซ็นต์วะเนี่ย ขอดูหน่อยดิ โอกาสที่จะได้นะครับ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะ ในนี้นะ เก้าเปอร์เซ็นต์ มันอยู่ตรงไหนล่ะ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่เห็นจะออกมาเลย อุ้ย มันต้องออกมาสักหน่อยนะ จริงๆ ออกมาสักหน่อย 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 มา โอ้ย ที โอ ที วาย ฝรั่งเศส อาร์ ดับเบิลยู เดมเบเล่ว่าอุสมานเดมเบเล่เท่าไหร่ฮะ ร้อยสอง หกสิบเจ็ดล้านอืม หกสิบเจ็ดล้านก็ไม่แย่ไม่แย่ พอได้อยู่ มันก็คงจะอยู่ช่วงประมาณพันเฮ้ยจะหมดแล้วนะเนี่ยจะหมดแล้วนะ ไหนบอกว่า เก้าเปอร์เซ็นต์ ไง <laughs> เก้าเปอร์เซ็นต์ มีจริงหรือเปล่าเนี่ย ไหน เก้าเปอร์เซ็นต์ จริงๆหรอเนี่ยพวกนี้มันออกโอกาสออก เก้าเปอร์เซ็นต์ นะพวกคุณ เก้าเปอร์เซ็นต์ ตรงไหนวะเนี่ยไม่เห็นจะออกมาเลย ไม่เห็นจะออกมาเลยอ่ะ เก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้นี้น่ะ มันคือมันควรจะได้สักสองตัวนะถ้าแบบคุ้มๆนะครับก็คือตัวนี้ ตัวที่อยู่ในแพ็คอ่าแปดสิบเนี่ย แล้วก็แพ็คที่อ่าการันตีได้ฟรีอีกอันนึงน่ะมันควรจะได้สักสองตัวนะ แบบนี้ถือถือว่าเรียกคุ้มนะครับ แต่ถ้าออกมาแค่ ตัวเดียวตัวนั้นน่ะคือถือว่ายังไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ มา มาหน่อยมาหน่อยพี่มาโอ้โหไม่มาเลยว่ะแพ็คสุดท้าย แพ็คสุดท้ายนะอย่างนะโอ้โหโอ้โหไม่ถึงพันล้านเลย <laughs> หลักสิบล้านเองโอ้โหก้าวไม่ถึงแบบ คนอื่นอาจจะดวงดีกว่าเรานะ ถึงแล้วนะครับตรงนี้ ฟรีไปเลย อ่ะ กดรัวๆโอ้ได้มาเชลโน แต่ว่าได้มาเชลโนไปสิบหกตัวใช่ไหมเนี่ย อ่าถ้างั้นไม่ต้องลุ้นแล้วนะตรงนี้นะรู้แล้วแหละว่าจะต้องได้มาเชลโนนะครับตรงนี้ก็รับไปนะครับผม อ่ะสิ่งที่ทุกๆคนนะครับอยากจะได้ก็คงเป็น Johan Cruyff เนี่ยแหละนะครับ ส่วนตัวนะมองว่าสิ่งที่อยากจะได้นะนักเตะที่อยากได้อยู่ที่ อ่าสามคนนะครับมีครับนะครับ อ่า ซี อาร์ เจ็ด นะครับคริสเตียโนโรนัลโดมาดินี่นะครับ หรือฟานไดก็ได้นะครับใครก็ได้นะครับสี่คนนี้หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ไม่งั้นฟุบเอ่อสี่คนนี้แหละแค่นี้แหละนะครับ มา ขอแค่หนึ่งในสี่คนนี้นะครับ ขอแค่นี้หนึ่งในสี่คนนี้ หนึ่งในสี่คนนี้ ขอเป็นครับเลย ครับเลยจบจบไป หรือไม่ก็ ซี บี จบจบไปนะครับ ซี บี คู่กันกับมามาเกรสพอดีนะเออ มันดินี่คู่กับมาเกรสพอดีนะครับทุกคน ขอเถอะ ขอดูประเทศหน่อย เยอรมัน อู้มาทิอุสว่ะ มาทิอุสยังไม่โดนใจครับทุกคน โลท่ามาทิอุส ซี ดี เอ็ม มีแล้วนะครับ มีแล้วอ่ะขอเปลี่ยนสักครั้งหนึ่งนะขอเปลี่ยนครั้งหนึ่งพอ ขอเปลี่ยนแค่หนึ่งครั้งพอนะครับโลท่ามาทิอุส ครั้งเดียวพอจบ ไม่เปลี่ยนมากกว่านี้แล้ว ขอ เป็น ขอเอาเป็นอย่างนี้ดีกว่าเอาเป็น ธงชาตินะครับเป็นฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์นี่แหละชัวร์สุดนะครับไม่ฟานได้ก็ Johan Cruyff อ่า เพราะว่าถ้าเป็นโปรตุเกสมันอาจจะไปที่เบเนโดเอ่อบูโน่เฟอร์นันเดสได้นะครับ ถ้าไปที่อิตาลี ก็ได้เหมือนกัน มานี่นี่ ขอธงชาติเนเธอร์แลนด์กับอิตาลีสองสองธงชาตินี้พอนะครับ ธงชาติอื่นไม่เอา ธงชาติอื่นไม่เอา เฮ้ย โอ้ยโอ้โห เอา มาแล้วครับผมโอ้ย โอ้โหแลกเปลี่ยน ครั้งเดียวมาเลยว่ะ โอเคฮะสุขสมอารมณ์หมายแล้วนะครับผม มา จัดเข้าเซตเข้าทีมเข้าระบบกันหน่อยสิ ตอนนี้เป็นแกเรตเบลนะ ก็คงอาจจะต้องเปลี่ยนแผนนิดนึงนะฮะ ด้วยความที่ เอ่อแผนไหนวะ เฮ้ยแต่จริงๆเดี๋ยวคิดก่อน อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องแผน เพราะว่าสี่สองสี่เหรอสี่สองสี่ก็ไม่แย่นะ สี่สามสาม สี่สามสาม holding เหรอ เอา ชิโนล่าไปวางไว้ตรงนี้เหรอเบลครับชิโนล่าอย่างนี้เหรอ สี่สามสาม holding สี่สามสาม attack สี่สามสาม attack ใช่สี่สามสาม attack ไหนไหนต้องรอ แอล ดับเบิลยู ครับที่ week หน้าสัปดาห์หน้าสัปดาห์ที่สี่จะมีใครที่น่าสนใจเนี่ย ก็คงจะน่าสนใจนะ สี่สี่สอง สี่สองสี่ สี่สองสี่ก็ได้อยู่ สี่สองสี่อยู่ไหนวะเนี่ย สี่สองสี่เนี่ยครับอ่ะแผนนี้ ถ้าเราใช้แผนนี้นะครับ ก็เอาฮัมชิกมาไว้ตรงนี้ แล้วก็ค่อยขายอ่าบ๊อบบี้ชอลตันไปนะครับ กองหน้าก็ให้เป็นอ่า ส่วนของ ที่ไหนอ่ะนี่ ให้โยนคาร์ไปนะครับผม ชิโนล่าโยฮันคาร์เดี๋ยวนะ แอล ดับเบิลยู ล่ะ แอล ดับเบิลยู อย่างนี้เหรอ นี่คู่กันกับอ่าปาแปงงี้เหรอ ไหวปะเนี่ย ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะฮะ ดูปาแปงมันดูแปลกๆนิดนึง อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันครับนะในส่วนนี้นะครับอย่างน้อยก็ได้โยนครับมา สบายใจแล้วนะครับเล่นได้ยาวๆนะครับผม เล่นได้ยาวยันลูกลูกบวชงี้เลยเหรอ <laughs> ไม่ขนาดนั้นหรอกนะครับก็อย่างน้อยก็เล่นได้สักสองสามกิจอยู่นะครับ นะใครที่ ยังไงก็ตามนี้เลยครับผมเติมแพ็ค หนึ่งหมื่นหกพัน นะเอ้ยลืมไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูอ่า อี พี หน้าแล้วกันนะในส่วนของการเปิดแพ็คตรงนี้นะครับผมจริงๆก็ว่าจะเปิดโชว์นี่แหละนะครับแต่ด้วยเวลามันค่อนข้างยาวแล้วนะครับเดี๋ยวตัดเป็นคลิปหน้าแล้วกันนะ กับการเปิดตรงนี้อีกทีนึงครับผม สำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับเจอกันพรุ่งนี้บ๊ายบาย